แทนแทนแทน แต่หยังน้อเฒ่าเฮา ฮะ ห่วย คือหลายชั้นแท้น้อนี่ โอ้ หลายชั้น หลายชั้น
เนี่ยมันเน่า เพิ่นก็เฮ็ดอย่างนี้
แม่นบ่ โอ้ แต่หยังน้อ หลายชั้นแท้น้อบัดนี้เฒ่าเอ้ย ส่งมาจากไหนครับนี่ ส่งมาจากไสนี่เฒ่า
นอร์เวย์คือเก่า
โอ้ นอร์เวย์ นอร์เวย์ซิกาเรต
เจ้าเดิม เจ้าประจำ
มาเบิ่งเอา มาลุ้นกันเบิ่งอิหยังเนาะพี่น้องนี่ อะไรเนาะ ส่งมาสองล็อกเลยครับ ทัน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  เจ๊ติ๊กได้หยังมาเซอร์ไพรส์อีกนี่ โอ้ ตัดยาก ระวังมือเด้อลูกพี่ โอ้ ปาดโถ นี่ยังนี่ ปาด มาอีกแล้วครับ ปูไซส์ยักษ์ ไซส์ใหญ่
รอบนี้งามขนาด
โอ้ ปาด ยังนี่เฒ่า ปูยังอีกบ่นี่ ฮะ อลาสก้า ปาด <laughs> ปูใหญ่อีกตัวนี้
รอบที่แล้วก็งาม
มาอีกแล้วครับ อันนี้จักโลนี่เฒ่านี่ ทัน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  หนึ่งกะลังครับ จักโลลูกพี่
จักแม่บ่เห็น
โอ้ ปูยักษ์ ปูใหญ่ โลจักบาทนี่เฒ่า
600
โลละ 600 เลยพี่น้อง 650 ครับผม ปูยักษ์ ปูใหญ่ครับผม มาอีกแล้วครับ เจ๊ติ๊กของเรา 2 โล 4 2 โล 6 โอ้ จักโลด้นพี่น้อง อันนี้ 2 โล 2 โล 6 ขีดครับ นี่ น้ำมันเติมเองครับพี่น้องเอ๋ย ราคาน้ำมันวันนี้เติมเองครับพี่น้อง โอ้ย บ่มีเด็กปั่นเลยพี่น้องเอ้ย เออ นี่น้อย ราคาน้ำมันวันนี้ครับ ดีเซล 17.79 เบนซิน 16.34 ราคาสวีเดนครับผม โอ้ เต็มถัง 800 พี่น้อง เต็มถัง 800 ครับ ลิตรละ 17.79 ลิตรเบนซิน 16.34 อยากรู้เงินไทยคูณ 3 เอานะครับพี่น้อง เต็มถังแล้วครับ 834 คนครับ มีการกดเอาบิลพร้อมด้วยนี่พี่น้องนี่ กดเอาบิลพร้อมด้วยนี่ นี่ สี่ ปึ๊บ ช่อง 4 บิลไหลลื่นๆ มา นี่ครับผม เติมเอง เอาบิลเอง นักเลงพอ 846 ครับ เรียบร้อย ปั๊มน้ำมันสวีเดนเติมเองเบิดครับทุกคน จวดพี่น้อง อ้าว ขวดโคกใส่กันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้ใส่ข้าวปุ้นพร้อมนะครับ กวดโครกใส่กันอีกแล้ว อ้าว ข้าวปุ้นพร้อม ข้าวปุ้นพร้อมเด้อพี่น้อง วันนี้ข้าวปุ้นกับตำบักหุ่งนะครับ
ตำซั่ว ตำซั่ว
ตำซั่วนะครับผม ยาวสองหน่วย ตำซั่วเจ๊ติ๊กเจ้าเดิม เพิ่มเติมความอร่อยเหมือนเดิม จวดครับผม